สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวง ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายน และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสนะคะ สามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคตค่ะ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นควีนถือ ดาบนะคะ ใบที่2ค่ะได้เป็นไพ่2ไม้เท้า และใบที่3ได้เป็นไพ่7ดาบค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะ หรือคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือคุณมากกว่าเขาก็ได้ตรงนี้สลับกันได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยู่คนละ เป็นชาวต่างชาตินั่นแหละเนาะ อยู่คนละประเทศ อยู่คนละอำเภอ อยู่คนละจังหวัดนะคะ ตรงนี้อยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ หรือนะคะ อาจจะอยู่ใกล้กันแหละ แต่ว่าความรู้สึกในใจของคุณอาจจะเหมือนกับอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ตรงนี้สลับกันได้ค่ะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ตัวคุณค่อนข้างที่จะให้โอกาสเขานะ ให้โอกาสนะคะ แล้วก็รอคอยว่า คนที่คุณคบอยู่อะค่ะ เขาจะ มีเขาเรียกว่ามีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่7ดาบค่ะ ขึ้นมาบอกว่าเขาหรือเขาอะค่ะทำอะไรลับหลังคุณอยู่ตลอดเวลา มีความลับกับคุณอยู่ตลอดเวลา แอบทำนะคะ มีความลับทำอะไรลับหลัง มีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วทุกครั้งที่คุณจับได้นะคะ ก็ ใจอ่อนให้อภัยเขาตลอดเวลา แต่นะคะ คือเหมือนกับตัวคุณภายนอกเหมือนกับคนใจแข็งอะภายนอกเหมือนกับคุณเด็ดขาดแต่ความจริงแล้วค่ะในใจของคุณค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็อ่อนแอ ทุกครั้งที่จับได้คุณทำเหมือนคุณเข้มแข็งคุณทำเหมือนคุณเด็ดขาด คุณพูดหรือว่าคุณให้โอกาสเขาประมาณว่า ให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าทำอีก ก็เลิกกันเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่านะคะในใจลึกๆของคุณแล้วอ่ะคุณตัดเขาออกไม่ได้จากชีวิตหรอกนะไพ่2ไม้เท้านะคะคุณยังคงรอคอยแล้วก็ รอดูพฤติกรรมนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนนะคะนิสัยเปลี่ยน เขาเรียกว่าพฤติกรรมแย่ๆนะคะ ได้สักวันหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะใบที่2ค่ะได้เป็นไพ่7เหรียญและใบที่3เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกนะคะหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะพฤษภกันและมังกรหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้เนาะไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยตัวคุณยังให้โอกาสนะยังอยากที่จะให้โอกาสเขาค่ะ มีไพ่ของการรอคอยเนาะไพ่7เหรียญนะคะซึ่งเป็นไพ่ของธาตุดินเนาะคุณยังรอคอย ให้โอกาสปรับปรุง ดูพฤติกรรมเขาอยู่นะคะไพ่สี่ถ้วยค่ะตัวเขาไม่ค่อยจะ ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยจะรักษาโอกาสที่คุณให้สักเท่าไหร่คุณถามว่าเบื่อเซ็งไหมก็เบื่อก็เซ็งแล้วแหละก็ดูกันมานานแล้วอะค่ะให้โอกาสกันมาหลายครั้งนะคะไพ่คิงถือดาบเนาะมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่ตัวคุณน่ะจะ เด็ดขาดจริงๆแล้วแหละนะจะเด็ดขาดจริงๆแล้วแหละคือเหมือนกับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะเงียบมากขึ้นคุณจะนิ่งมากขึ้นคุณจะ คอยมองแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วไม่บ่นแล้วไม่พูดแล้วนะคะคือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเหมือนกับจะใจอ่อนเนาะใจอ่อนพูดแล้วก็ถึงแม้ว่าจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายแต่ก็ยังให้โอกาสอยู่เรื่อยๆแต่ในภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณจะให้โอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วคุณจะไม่จ้ำจี้จ้ำไชไม่จุกจิกไม่บ่นไม่ด่าไม่อะไรอีกต่อไปแล้วคุณจะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็ดูเฝ้าดูพฤติกรรมของเขาถ้าหากว่าเขายังทำตัวเหมือนเดิมนะคะยังมีความลับยังนอกใจหรือนะคะยังแอบทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณ ไม่ชอบนะคะแล้วก็บอกเป็นปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเช่นถ้าหากว่าไม่ใช่ในเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังที่นอกใจเนาะก็อาจจะเป็นการแบบว่าเล่นการพนันติดพนันติดบอลติดเหล้าติดเพื่อนอะไรแบบนี้ไม่มีเวลาให้คุณนะคะแล้วก็พูดคุยกันหลายๆทีแล้วเขาก็ยังไม่ปรับปรุงพฤติกรรมนะคะเนาะยังมีเขาเรียกว่า ยังพฤติกรรมยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะของคุณเนาะคุณรอคอยคุณเริ่มจะเบื่อแล้วแหละนะคะในที่สุดค่ะถ้าหากว่าเขาไม่ได้ดั่งใจคุณจริงๆเนี่ยคุณจะไม่พูดไม่จาไม่อะไรแล้วคือตัดก็คือตัดเลยจริงๆคือจะไม่พูดแล้วแต่ว่าจะทำให้เห็นเลยนะคะตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สถานการณ์เนาะแล้วก็แนวโน้มนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปเครียดไปคิดเยอะคิดมากหรือว่าไประแวงคู่นะคะเพราะว่ายังไงก็ตามการ ดูดวงผ่านช่อง YouTube อะค่ะก็ยังจะเป็นการดูดวงที่เป็นแบบ ดวงโดยรวมเป็นการอ่านดวงแบบ general reading นะคะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Hermit ค่ะใบที่2ค่ะได้เป็นไพ่9ดาบและใบที่3ค่ะได้เป็นไพ่3ถ้วยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกหรือชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะหรืออาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันซึ่งเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าในอนาคตอะนะคะ ตัวคุณ นะคะเลือกที่จะ ตัดเขาจริงๆแหละแต่ว่าการตัดเขาคนนั้นนะคะนะมันก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียใจเนาะบางครั้งบางทีเราคบกันมาตั้งนานแล้วอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราอาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านเรื่องราวต่างๆกันมานานพอสมควรเนาะการที่จะตัดใครสักคนออกจากชีวิตโดยที่ เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตแล้วหรือว่าอนาคตมันริบหรี่เหลือเกินนะคะพฤติกรรมของเขาเปลี่ยนไปนะเขาติดเพื่อนมากขึ้นเขากินเหล้ามากขึ้นเขา ไม่สนใจคุณนะคะสนใจคุณน้อยลงหรือว่า ใดๆก็แล้วแต่นะคะความรักคุณรู้สึกว่าความรักที่เขามีให้คุณน่ะมันลดน้อยลงไปความสม่ำเสมอในเรื่องราวของความสัมพันธ์การเอาใจใส่นะคะหรือว่า เขาเรียกว่า ให้คุณมาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะคุณรู้สึกว่ามันลดน้อยลงไปคุณไม่อยากจะเครียดไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะไพ่เก้า ไพ่9ดาบนะ คุณน่าจะตัดสินใจนะคะที่จะเขาเรียกว่าพิจารณาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะมันไม่ได้มีความสุขแล้วนะไพ่3ถ้วยนะคะไพ่3ถ้วยบวกกับไพ่9ดาบนะคะอาจจะเป็น มีเรื่องราวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าบุคคลที่3เนาะเข้ามา เป็นประเด็นในเรื่องราวของความรักที่ทำให้คุณเครียดนะคะตรงนี้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ Hermit ขึ้นมาแบบนี้คุณอาจจะตัดสินใจที่จะพิจารณาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่คุณจะเขาเรียกว่า มองความสัมพันธ์นี้นะคะบนพื้นฐานของความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะว่าโอเคตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรมันไม่ได้มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะแล้วก็คุณ แทบจะมองไม่เห็นอนาคตกับคนคนนี้เลยนะคะคุณก็จะ น่าจะพิจารณาได้อีกครั้งหนึ่งว่าจะยังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเอาคำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ1ใบได้เป็นไพ่8ถ้วยค่ะไพ่8ถ้วยใบนี้เข้ามาบอกว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยแล้วคุณไม่มีความสุขต่อไปแล้วคุณรู้สึกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ที่ของคุณต่อไปแล้วมันไม่ได้เติมเต็ม ความสุข ในหัวใจคุณได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันไม่เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการเขา ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ทำให้คุณอะ มองเห็นถึงอนาคตความสัมพันธ์นี้ได้ ความสัมพันธ์นี้มันคุณรู้สึกว่ามันถอยหลังลงคลองเข้าไปทุกวันทุกวันถึงแม้ว่าตัวคุณจะไม่ได้อยากออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่สุดท้ายแล้วค่ะถ้าหากว่ามันไม่มีความสุขหมายมองว่าตัวคุณจะเลือกที่จะเดินออกมา เลือกที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปสรรหาพื้นที่ที่มันเป็นที่ของคุณน่ะมันใช่จริงๆสำหรับคุณนะคะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ คำแนะนำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปได้เลยนะคะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ